ก็เต็งฮุบแล้วมันมือ
หากะเปิด
ผิดอีกแล้วพี่เว้ย
เจ้าของเฮือนพี่น้องฮะกะสีนี่ละแย่งแว
ผิดทั้งผิดทั้งเต้ยผิดทั้งน้อง
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
กลับมาเห็นแล้วจะเป็นยังวะ
มาบุญบ้านปังมาเฮือนแม่มินนี่พี่น้อง
เฮ็ดซอยนะมา
ทั้งนี้กับพากันเอาหมี่ใส่ถุงเตรียมแจกนะพี่น้อง
แต่คือมาแบบได้จังไปใส่ตรงตีน
งูบ่ได้เฮ้ยแหม
เขาบอกให้ใส่ตรงตีนแล้วนี่
แม่นอยู่เฮ้ย
แซ่บปะห
นี่แหมเฮ้ย
ึ แซ่บอยู่
มาทำนู้เอ้ยจับ
เอาเพิ่นมานำสวัสดีป้าลุงนะลูก
จักมันจับเนี่ยนะมันคือรูดจับมาเนี่ยมันได้รู้จักถุง
สุเพิ่นพากันกินข้าว
หมื่นเลยเนาะ
กูมาดมานี่นั่นใช้ถุง
หมื่นกับหมื่นเกิน
มันมามัดประมาณ10ถุงมันเห็ดรูดมา
มือมาอีสั่นนะเด้ออยากกินข้าวปุ้น อยากกินข้าวปุ้นแต่มาผมยังไม่ได้กิน
เออแหละจะกินพร้อมกันกับกู
มาก่อนหมู่ได้หัก
ส่วนทางนั้นสุเพิ่นกินข้าว พากันกินข้าวกินข้าวปุ้นบ่
กระจมอีกแล้ว ตัวหน่อยตัวใหญ่อีก สางมันเฮ้ยยังหมัด บริสอนเฮ้ย หน่อยยังไงกัน
เสียงประกาศนะเสียงอยู่งานพุ่นได้พี่น้องเอ้ยเสียงอยู่งานนั่นบุญผู้ซุม
ป้าโป้งหมอหมอเฮาเลยป้า
มาจะได้กระมัดกูบ่ได้เห็นมัดงามเด้
เฮากายเข้ามาแล้ว
นานบานนี้เมื่อยเมื่อยเฮ็ดงามแล้วนี่
กูบ่ได้เคยมัดงามเด้อมึงเบิ่งดูหั่นกูบ่ได้มัดงามเด้อมึงถึงจะได้ยาก
อายุอัญญะอยู่วะ ตะกี้ก็ว่ามัดปุ้งปุ้งแน่
กับปุ้งปุ้งอยู่นะมันกับปุ้ง
บ่ตอนบอกเฮาอ่ะคือมัดปุ้งปุ้งแน่
ปุ้งอยู่นี่มันกับปุ้งอยู่นี่เอ็นมันปุ้ง
เฮือนครัวพี่น้องสุดอาดโถ หากะสิเห็นพี่น้องน้ำข้าวปุ้นแม่มินนี่ ญาติพี่น้องก็มากันหลายคู่หลายคนพี่น้อง บ่แม่นหลายสิจนเต็มพี่น้องเอ้ย
เฮือนน้อยระวังตกเด้อเฮือนน้อยระวังตกเด้อ
ได้แหละบ่วงนะจ๊ะ
เออได้ดอกป้าคอยเบิ่งเจ้าเว้า
บ่ <laughs> อยู่เฮือนหลังนั่นก็กินอยู่พุ่นพี่น้องเขาพ่อเฒ่าเพิ่น
นาค้าเลยผู้สาวเลยเอา
หาเงินนะเฮ้ย เก่าไปอย่างนะ
เฮ้ยคือบ่ไปเผื่อลูกก็แน่จ้ะลูกเขาได้สนะเอามา
เฮ้ย
โอ้ สงคราม
นี่แม่พูดนี่เนาะเห็นไหม
บ่วงได้เฒ่า เฒ่าบ่วงเด้ บ่วง
บ่วงเขาคนไปบ่เบิดบ่มีได้ร้อย
มะ ทางนั้นก็พากันกินพี่น้องน้องอีน้องกฐินน้องมินนี่ ว่าน้องกฐินมานำพี่น้องก็เลยเอาอันอีน้อยมานำมากินโรงทาน <laughs> กับอยากเอามันมาเล่นอะไรพี่น้องนานๆก็บ่ได้เอาไปใส่น้ำ ทางนี้ก็พากันกินพี่น้อง
มีช้อนกินข้าวอิ่มมันกินขนมมกพี่น้องเนี่ย ขนมมกเต็มจานพี่น้อง
วันนี้ผีแผด ออกล่า
คือกันอยู่ใด ว่าแล้วก็เฉพาะประชาเขาถ่วงเอ้ยกับน้อง
เหมือนกันอยู่นะ
เขาว่าเอ้ยกับน้อง เดี๋ยวเขาถามเอ้ยกับน้องบ่ บัดหนาบัดอยากส่งแก่ช่วยกับเราเนาะแบบส่งรุดกันหั้นนะ
ทรงแก่
ส่งเถาหั่นนี่ คนถูกเวียกันเป็นนั่นนี่แหละ
แม่เราบ่คือผู้สนุกสุขา
มันบ่คือผู้สนุกสุขาได้
นั่งขายนอนขายน้อย
โอ้ย มาประเทศหน้าตั้งแต่น้อยก็อยู่พ่อสองคนตี 3อยู่หลอกเมื่อหน้า
แม่
หมู่รุ่นราวคราวเดียวเขานอน 8 โมงก็บ่ตื่น บางเทื่อไหายเบิ่งแน่หมู่รุ่นราวคราวเดียวเขาน่ะเขาคือได้นอนตื่นสวยเฮานี่คือเพิ่นได้นอนนำหมู่
บ่อยากนอนก็บ่ได้นอน
เออ
บ่อยากนอนม่วนนอนพันมันก็บ่ได้นอนม่วนนอนพัน คนสำคัญปานเดียวหมู่นอนพันนอนหวนๆบ่
8 โมงเขายังบ่ตื่น
โดย
เว้าไก่ยังมาพูนหมู่นำกัน
เออ
เขามานอนอยู่บ้าน 8 โมงจังตื่นเจ้าเราลูกหนึ่งเขาตั้งแต่ 4 โมงเตรียมแล้วยามได้ก็บ่เคยได้นอนตื่นสวยจักเทื่อ ฉันสิหาบเขาจนหายบ่ซั่นน่ะเขาสาเบิดบัดนะโมง <laughs> มันบ่มีผู้หาบซอย
โดยมันคุ้มค่าตัวเองบ่ ลบไปหา
7 โมงแลงเพิ่นยังไปหมาดไหบักใหญ่ห่วยไหโลดนี่ก็อุ้ย
คันไปเล่ามาแล้วโอ้ยหลายผู้คนเนาะแม่
แม่
หายวุ้ยๆนะ
พบพ่อพบพ่อถูกยากมาทุกคน
คนนั้นน่ะผ่านความทุกข์แต่ละคนนั่น
แม่
คนก่อนสิรุ่งสิเรื่องก็ได้
แม่เลย
อีพ่อเราปะท้องใหญ่เนาะเมื่อดำนานำกัน แล้วเมื่อเราไปเที่ยวขึ้นนอนแต่ข้างหน้ามีแต่บอกเจ้านี่เจ้าเด้อนางเจ้าเด้อนาง มีแต่บอกหมู่เจ้าอีตาดิ ลงเพลนบ่
ลูกเพศบ่น่ะ เพศแหละ อืม แม่
หนาเขาก็เป็นสาวๆเรื่องมันต่อกับแซงอะนะบ่ถาม
ก็บ่ไกลไปได้เนาะน่ะ
หนาเขาสาวกว่าหนาจะได้เบิ่งแม่จะเบิ่งเอาอยู่
กูบ่เห็นหง
บ่หนาเจ้ามันสิแจ่มกว่าหนาเฮาเฮามันสิส่งสาวๆเนาะ แม่นบ่
อันนั้นมันก็หนาเซาะ
หน้าเฮาเลือดลายแม่บ่ได้ทาสีหน้ากระแดง
แม่น
เพราะว่ามันส่งแบบสาวๆใช่ป่ะบ่แม่นบ่
แบบสาว
มันเป็นส่งสาว
ๆหน้าบ่แบบหน้าบ่ซื่นนะคนแท้
ชงไผชงมัน อยากกัดกะปิได้เนาะเฮ้ยสูตรรสชาติแบบนี้เนาะ
มาพริกดิบเนาะ
อืม ไผน่ะคือบางเบิดเนาะ
นั่นแหละ
มันไปมาหยังของพี่เนาะ
บ่ได้กินข้าวเช้าอยู่เถียงนาเฮาเลยพี่น้อง อันไปปั่นอยู่หม่องอันผัดหมี่ แล้วก็ผัดหมี่ต่อ แล้วก็มานี่เลย
โดย
มีแต่ให้ผัวจี่หนังเค็มกินเด้อเฮ้ย เขาสิขึ้นไปเฮ็ดเวียกนำเขาก่อน แล้วก็ลงมาแล้วก็เฮ็ดกินไว้ถ่าช่างจั่งได้มา
แม่น
ลาบไก่แม่
บ่
โดย ย่านแต่ช่างบ่ได้กิน
แม่น
แต่ละมื้อนะ
เชื่ออยู่
น้อยหลายก็บ่ว่าแล้ว
บ่ เมื่อกี้นะเห็นเขาเจ้าหามช้างมานะคะเมื่อกี้นะ ตักก็บ่ถืกอะ
ช้างก็บ่เป็นช้าง
ช้างก็บ่เป็นช้าง เสือก็บ่เป็นเสือ ตักแฮงความกินยังอวยกลับมาอยู่ แม่เฒ่าก็อยากเบิ่งแล้วเนาะช้าง มันยังหันกลับมาเบิ่งจ้ะ
แนวบ่เคยเห็นบ่
โอ้ย แนวบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย จะเป็นช้าง แฮงความกินขนาดเนาะเฒ่าเจ้านี่ ช้างก็บ่ช้าง เสือก็บ่เสือ
บ่เบิ่งบ่
เออ โอ้ย ลูกเขานี่เป็นตาแพงเนาะ หน้ามันเป็นตาซัง
เออ
ตัวมันคือพ่อหรือคือแม่
คือพ่อ
ไผ
แต่เตี้ยขึ้นมา หน้าตามันคือพ่อ
มันเหมือนพ่อมันหน้านะ หน้าคม
มันจะเป็นตาแพงเนาะ
คือแม่มันบ่เป็นตาแพงอะ
แม่นความ
บอกร้านตัวเองว่าใส่กล้องแล้ว
เฮ้อ เฮ้อ
ผัดหน้าพ่อมัน หน้าพ่อแทนเป็นตาแพงได้ เออ น้องเขาบ่คือกันได้ หน้าตาเขานั่นว่าพื้น หน้าตาแพทย์เป็นตาแพงได้ พอหน้าตานะ
ผู้หนึ่งไปอย่างหนึ่ง ผู้หนึ่งไปอย่างหนึ่งก็
แม่นอย่างนั้น
ย่างสิลงวัด
สิลงวัดใส่ส่งนี่น่ะบ่ลง
ลงวัด โอ้ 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 โอ้
แต่งหน่อยมันเป็นตาแพงไงหมอแพทย์นะ ฮูปนะ ฉันมีฮูปอยู่ในอัลบั้มนะ เอาแพทย์กับแคทมาแลกกันนะ คนละที่
แข้งขามันเป็นมัดอยู่
เป็นตาแพง บักแพทย์แต่ยังน้อยนะ พอบักแพทย์นะ
เฮานี่เลี้ยงเฮาสิได้ไปทางใดทางใด
บ่
เออ เฮ็ดบักแพทย์ เลี้ยงกับแม่ใหญ่พ่อใหญ่
กินมันเบิดเด้อลูก
เอาให้กระทิงจับหนึ่งเนาะ
อีกระจับหนึ่งคือกัน
เอามากินกับมินิบ่หรือแนวใดคะ
ฮะ ขนมบกอยู่ในนี่แหละ นั่นน่ะ จานหนึ่งก็ได้
เพิ่นห่อขนมมกนำเด้
แม่น มันจะมี
แซ่บได้ขนมมกไว้
เฮาคือบ่ฮู้ว่า
พอกินอยู่ แซ่บอยู่ น้ำมันเบิดละ กินเพิ่นมักซดแต่น้ำได้ กินข้าวปุ้นพี่น้อง
นั่นน่ะ ทางนั้นก็มีคือกันแหละขนมมก แม่บ่ได้ฮ้องบ่
สงสัยสิบ่เบิดละเฮ้ยบาด
<laughs> ตัวเขากินข้าวซองยกเลย เบิดแล้วเอง เบิดแล้วเองอ่ะ กินข้าวตั้งแต่ปั้นอยู่เฮือนบ่าวมี เฮือนบ่าวบอย
ตักยังบ่เบิดบ่นะ
เบิดแล้วติ หายไปแล้ว
บ่ ยังบ่เบิดบ่
เบิดแล้ว หายใส่ถุงมาเลย
เอาใส่ เขามาบ้านบ่ คือว่ากูแนมบ่ได้เห็นไผ
เอาบ่คำคือบ่เห็นมาแล้วบ่
โดย สบายดีพี่น้อง สิขึ้น
เป็นตาซังเด้ไก่เอ้ย ใส่ชุดนี่
เป็นว่ามีไส้เนาะอีแม่ เอาแม่ว่า
เทพพรชัย ตะกี้นะเขาสิมาลงนะ
เทพพรชัยบ่
เทพพรชัยแบบลงนึง หัวค่ำ
เออ
ขอผัวมาแล้วซั่น คันว่ามีมื้อแลงเนาะใหญ่
ไผบ่ฮับ
เขารักษาบ่คุ้มของบ้านเขา
เออ
เขาจะรักษาบ่คุ้ม
บัดอันนั้นก็เจ้าจะขอมาลงเนาะเฮ้ย
หาไปเต้นไปแหละ น้ำค่ำบ่ เทพพรชัย
เขาเบื่อ
นี่แหละเดือน 3 แหละ นี่แหละ
15
เดือน 3 เว้ย
15 เดือน
แล้วบุญเสียวอนนี่แหละ แถวใกล้นี่แหละ เทพพรชัยแหละ เสียวอนจะเอามาลง
อย่าลูก อย่า
พาเขาลงจากเพจเพิ่นนะพี่น้อง สวดโจโกะ โจโกะแล้วจ้ะ
บ่แต่งแล้วนะ
โจโก้มาโม่กระเด้งแต่ว่า
ยื้อโทรศัพท์
นี่ลูก
เอาพี่น้องเอ้ย ลาคลิปส่ำนี้พี่น้อง กินอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีจ้า
แก่กระซ้ำไปทาง